เปิดหน้าใหม่ แก้วอภิรดี หลังตัดสินใจอัพหน้าใหม่ในวัย ห้าสิบเก้า ปี แก้วอภิรดีนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือเปิดหน้าใหม่หลังทำศัลยกรรมมาสองเดือน สวยหน้าเด็กลืมไปเลยว่าอายุเข้าเลขหกนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือแก้วอภิรดี ถึงวันนี้เธอยังคงมีผลงานการแสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบสอง ปีแล้ว ต้องบอกว่าความสวยของเธอนั้นแทบไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ และทรงผมหน้ายังคงเป็นเอกลักษณ์ของเธอเหมือนเดิมล่าสุดแก้วอภิรดีได้บอกเล่าการตัดสินใจอัพหน้าใหม่ให้ย้อนวัยอีกครั้ง และบอกว่าเธอทำอะไรบ้างจากแคปชั่นระบุว่าได้ทำการแก้ไขหน้าคอ ให้ออกมาดูเป็นธรรมชาติและภาพที่ออกมานั้นต้องบอกว่าสวยหน้าเด็กมากแทบลืมอายุไปเลยว่ากำลังจะขึ้นเลขหกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจากประวัติแก้วอภิรดีเคยสมรสกับนักร้องเสียงดี ออสโอภาสทศพรทั้งคู่มีทายาทด้วยกันสามคนบูมประพล แบงค์ภัสกรและเบลเลลานี จากนั้นได้เลิกราคงสถานะเป็นพ่อและแม่ของลูกๆ